สอง
สวัสดีครับเยียครับ
บีครับ
โอเค
พี่มีคำถามสองข้อนะคะ ข้อแรกคือ ระหว่างคนที่แสดงออกว่ารักกับคนที่พูดว่ารัก จะเลือกอะไรคะ
สำหรับฉันฉันคงเลือกแสดงออกว่ารัก
เออ
เพราะว่าพูดว่ารักแต่ถ้าการกระทำมันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ป่ะ
เออ
เออ
เหมือนกันครับ
เฮ้ย
เหตุผลเดียวกันเลย
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
เออแล้วพวกคุณแสดงออกว่ารักกันปะ
จริงๆวิธีการแสดงออกว่ารักของแต่ละคนมันก็ต่างกันไปฮะ
แล้วแล้วของคุณอะของคุณอะ
ผมก็
หนู
<laughs> หนูหนูกินข้าวยัง
เออ
เอออะค่ะ แล้วข้อต่อไปถ้าเกิดพวกคุณมีแฟนพวกคุณมีคนรัก จะแสดงออกถึงความรักของคุณอะอวดความรักยังไงให้กับแฟนๆอิจฉา
อุ้ยจริงๆทุกวันนี้เขาก็อิจฉากันมากพอแล้วเนาะ
ทุกวันนี้ก็แค่
<laughs> ทุกวัน ไถไปก็เต็มฟีดแล้ว
อัด อัดคลิปก็อยู่ด้วยกันแต่ว่า
<laughs>
คือเราอ่ะก็ไม่อยากจะปิดเขาแต่เวลาออกงานอ่ะเขาก็
ไม่อยากจะปิดเขา
เขาก็ชอบพยายามจะมาเกาะแกะเราแบบจับเนื้อต้องตัวตลอดเวลา
เออ
ลองไปแบบเลื่อนเลื่อนดูครับว่าใครเป็นคนจับใคร
คลิปที่เผยแพร่ออกไปก็นั่นแหละ
เออ เออตามคลิปเลยใช่ไหม
เราก็เป็นคนห่วงเนื้อห่วงตัวเหมือนกันพ่อแม่ก็สอนเรามาอย่างนี้พูดไปเรื่อย
เรื่อยแล้วคุณบีล่ะ
ยังไงนะครับคำถาม
เราจะแสดงออกยังไงอวดความรักของเรายังไง
อ๋อก็อย่างที่บอกครับผมลองลองไถๆดูครับก็
อย่างที่ทำอยู่ทุกวันนี้ อ่
เอ
ก็เห็นแล้วครับมันก็
า
อ
เยอะพอแล้ว
เดี๋ยวนี้มันอยู่เป็น
เออจริง
<laughs>
ได้ใจไหมล่ะ
คิดดูก่อนเดี๋ยวเกิดใหม่แล้วค่อยว่ากัน
อ๋อเดี๋ยวรอเกิดก่อนใช่ไหมอาคารสุดท้ายแล้วอวยพรวันวาเลนไทน์กับแฟนๆหน่อย
ก็สำหรับคนโสดนะครับก็
สมน้ำหน้าครับผม
หุยขอให้มีแฟนมีคนรักที่ดีไวๆนะครับ
อ๋อโสดแล้วครับ
โสดเหรอครับ
โสดกันแล้วครับ
ถ้าคนนี้ถ้าคนนี้สมหน้าครับ
<laughs>
<laughs> ก็ขอให้มีคนรักที่ดีไวๆนะครับขอให้มีแฟนที่คอยดูแลเอาใจใส่แบบที่เรามีอยู่เออ
เออ